เพราะยิ่งเราฉีดลดไซส์ตรงนี้ มันจะยิ่งทำให้โหนกแก้มตรงเนี้ยดูเด่นชัดมากขึ้น ถ้าส่วนตัวมีขมับตอบลึกมาก ต้องเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่ง เลือกโบกรามหรือฟิลเลอร์ขมับ เคยโบกรามมาหนึ่งรอบ กรามยุบลงแต่ยังไม่เล็กมาก อืม จริงๆทั้งทั้งการฉีดโบกรามกับฟิลเลอร์ขมับอะมันหวังผลกันคนละอย่างนะคะ โบกรามคือการฉีดเข้ากล้ามเนื้อกรามทำให้ตรงเนี้ยไซส์มันเล็กลง หน้าเราก็เลยดูเรียวขึ้น ส่วนฟิลเลอร์ขมับคือการเติมบริเวณนี้ พอบริเวณขมับเต็มเนี่ย มันก็จะทำให้หน้าเราดูละมุนขึ้น ถ้าถามว่าควรจะเลือกทำหัตถการอะไร อาจจะต้องดูรูปหน้านะคะ ดูรูปหน้าของเรา อย่างเช่น เป็นคนที่มีโหนกแก้มชัดมาก โหนกแก้มใหญ่มาก แล้วก็มีปัญหาเรื่องขมับตอบ กรณีเนี้ยการเติมฟิลเลอร์ขมับก็จะเหมาะกว่า การฉีดโบกรามเพื่อให้เล็กลงทั้งหมดอันนี้อาจจะไม่เหมาะ เพราะยิ่งเราฉีดลดไซส์ตรงนี้ มันจะยิ่งทำให้โหนกแก้มตรงเนี้ยดูเด่นชัดมากขึ้น และถ้าเราเลือกเติมฟิลเลอร์ขมับ มันจะทำให้โหนกแก้มเนี้ยดูเด่นน้อยลง ถ้าในกรณีเนี้ยก็จะแนะนำการเติมฟิลเลอร์ขมับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นคนโหนกแก้มใหญ่ แต่ว่าตรงเนี้ยกางออกมากๆ อังก็จะแนะนำว่าควรจะเลือกฉีดโบกรามมากกว่าดังนั้นก็สรุปนะว่าการที่จะเลือกทำหัตถการไหนอ่ะมันขึ้นกับว่ารูปหน้าของเราเป็นแบบไหนมีปัญหาตรงไหน แล้วก็รูปหน้าแบบที่เราต้องการอ่ะคืออะไรเรากังวลจุดไหน ซึ่งอันเนี้ยสามารถพูดคุยปรึกษากับคุณหมอที่เราไปหาได้เลยนะคะ